สวัสดีค่ะ จูนจากช่องจูนโกะเมาท์มอยค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ส่วนคลิปนี้เนี่ยจูนตั้งใจที่จะมาเมาท์มอยเกี่ยวกับเรื่องสัญชาตินิวซีแลนด์ตามชื่อคลิปเลยอะค่ะ แต่ว่าสิ่งที่จูนจะเล่าต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่จูนฟังเขาต่อต่อกันมาอีกทีนึงนะ ด้วยความที่ว่าจูนน่ะได้พูดคุยกับผู้ใหญ่หลายท่านที่อยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์น่ะแบบเป็นระยะเวลาแบบค่อนข้างนานแบบ 20 ปี 30 ปี 15 ปีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยจูนน่ะได้คุยกับหลายท่านมากเลยทำให้ได้รู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้าง เกี่ยวกับการขอสัญชาติสำหรับคนต่างชาติที่ย้ายมาอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะพอจูนฟังแล้วจูนก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอเราอะเคยได้ยินแบบนี้มาบ้างนะตอนที่อยู่ที่ไทย แต่ว่าเราอะไม่ได้สนใจไงแล้วเราก็เลยไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร แล้วปัจจุบันนี้เองเนี่ยตอนที่จูนอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยก็กำลังเกิดเรื่องคล้ายๆกันกับอดีตที่ผ่านมาด้วยเหมือนกันกับเกี่ยวกับการขอสัญชาติ แต่ก่อนจะเข้าเรื่องเนี่ยเดี๋ยวจูนอะขอมาทำความเข้าใจกับคำว่าสัญชาตินิวซีแลนด์ก่อนเนาะคืออย่างนี้คนที่อยู่ที่ต่างประเทศอะแล้วย้ายมาอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรียนทำงานแต่งงานมาเป็นผู้ปกครองลูกแบบเอาลูกมาเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าสมมติว่าคุณน่ะเข้าในเกณฑ์เงื่อนไขที่ Immigration กำหนดเนี่ยคุณสามารถขอได้ แต่คำว่าขอสัญชาติไม่ใช่ว่าขอปุ๊บแล้วได้สัญชาติเลย ที่นิวซีแลนด์เนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นลำดับขั้นบันไดอะให้นึกภาพตามที่จูนแบบกำลังจะเล่าอะเนาะว่า บันไดยังไงก็คืออย่างตอนเนี้ยจูนอะเป็น work visa เนาะคนอื่นอาจจะเป็น student visa เป็นวีซ่าผู้ปกครองเป็นนักเรียนเป็นอะไรก็แล้วแต่เนาะถ้าวันหนึ่งคุณสมบัติครบ ขั้นแรกที่เราจะขอวีซ่าได้เลยคือขอเป็น resident visa resident visa เนี่ยคือวีซ่าแบบเหมือนว่าอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ได้ยาวๆ แต่ยังไม่ใช่คนนิวซีแลนด์นะ แล้วก็ยังไม่ได้มีสิทธิ์อะไรได้มากเท่ากับคนนิวซีแลนด์ แต่คุณทำธุรกิจได้ คุณซื้อบ้านได้คุณจะทำงานอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องแบบถูก fix งานเหมือน work visa บางประเภทอะไรเงี้ย แต่ทีเนี้ยถามว่า resident เนี่ยคือสัญชาตินิวซีแลนด์หรือยังยังนะ ก็คุณจะถือ resident ประมาณ 2 ปี ประมาณเอานะ 2 ปีอย่างนี้ อย่างที่บอกคือจูนนะแค่มาเมาส์มอยให้ฟัง ใครอยากรู้ข้อมูลที่เป็นแบบว่า เป๊ะๆเลยเนี่ยแนะนำให้เข้า Google แล้วก็search เว็บไซต์ Immigration ของนิวซีแลนด์แล้วก็ไปหาข้อมูลเป๊ะๆเอาในนั้น อย่ามาเป๊ะๆกับจูน เพราะจูนไม่ใช่ Immigration Advisor อาจจะไม่ได้ให้แบบว่า เออแบบ1 2 3 4 อะไรอย่างนั้นแต่ว่าเป็นการมาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นไอเดียว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วยจริง ๆ พอคุณขอ resident ได้นะถือประมาณ 2 ปี หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็สมัครวีซ่าตัวต่อไปก็คือตัว permanent resident หรือใครๆจะเรียกวีซ่าตัวนี้ว่า PR เราอาจจะคุ้นเริ่มคุ้นหูแล้ว PR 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 เนี่ย อันนี้เทียบเท่ากับเป็นคนนิวซีแลนด์แล้วคุณจะมีสิทธิ์มีเสียงเลือกตั้งทำทุกอย่างได้เหมือนคนนิวซีแลนด์เพียงแค่ว่าคุณน่ะจะไม่ได้ถือพาสปอร์ตนิวซีแลนด์ทีนี้การถือพาสปอร์ตนิวซีแลนด์เนี่ยถามว่าสำคัญไหมอันนี้อยู่แล้วแต่บุคคลเลยนะแล้วก็แล้วแต่ประเทศด้วย เพราะว่าบางประเทศเขามีกฎว่าให้คุณถือสัญชาติเดียว เช่นญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้คุณถือหนึ่งสัญชาติทีเนี้ยพอคุณมาอยู่ที่ประเทศเนี้ยนานๆ แล้วคุณเข้าเกณฑ์ขอ PR ขอ Resident ได้แล้ว คุณจะไปต่อ Citizen ไม่ได้ไง เพราะว่าถ้าคุณไปต่อ Citizen คุณจะต้องทิ้งสัญชาติญี่ปุ่นไป อันนี้ก็จะเป็นข้อแบบว่าสำหรับบางประเทศนะ แต่อย่างของไทยเนี่ยโอเคมันถือพาสปอร์ตสองเล่มได้ ทีนี้พอคุณอยู่ PR เนี่ยอย่างที่บอกคือมีสิทธิ์มีเสียงทุกอย่าง แล้วก็ PR เนี่ยจะไม่ได้ถูกยกเลิกวีซ่า ถ้าคุณไม่ได้ทำความผิดอะไรร้ายแรงถึงขั้นว่าทางการจะต้องมาเพิกถอนวีซ่าคุณอย่างเช่นแบบค้ายาเสพติดอาชญากรรมฆ่าคนข้ามชาติอะไรแล้วแต่อะไรเงี้ย คุณไม่ได้แบบว่าเลวขนาดนั้นนะ ไม่ต้องกลัววีซ่าตัวเนี้ยจะไม่ถูกเพิกถอน จะไม่เหมือนตัว resident resident เนี่ยอาจจะแบบก้ำกึ่งก้ำกึ่ง ถ้าคุณแบบอยู่นิวซีแลนด์แบบว่าน้อยเกินไป แบบคุณออกจากนอกนิวซีแลนด์มากกว่า 3 เดือน โอเค คุณอาจจะถูก cancel วีซ่าตัว resident ได้ แต่ PR เนี่ยไม่โดนแล้ว คุณจะไปอยู่ที่ไหนทำอะไรยังไงเนี่ยเสมือนคุณเป็นคนนิวซีแลนด์ แล้วคุณก็ได้สิทธิ์ทุกอย่างเงินบำนาญเอยนู่นนี่นั่นเอยได้เหมือนกัน ขั้นต่อไปนะจูนขอไม่ลง detail เรื่องระยะเวลาของ PR นะ เพราะอันเนี้ยไม่แม่นจริง ๆ แต่ว่าพอถึงกำหนดที่เขาบอกไว้แล้วเนี่ย ขั้นต่อไปก็คือไปสมัครเป็น citizenship citizenship ก็คือคุณสามารถถือพาสปอร์ตเล่มดำหรือพาสปอร์ตนิวซีแลนด์ได้ ทีเนี้ยคุณจะมีสิทธิ์เดินทางทั่วโลกหรือทำอะไรก็ได้ จะข้ามไปทำงานที่ออสเตรเลียก็ได้ หรือคุณจะทำอะไรก็ได้ในสิทธิ์ที่คุณน่ะจะได้จากการที่คุณน่ะถือ citizenship ของนิวซีแลนด์โอเค อันเนี้ยจูนก็คือเกริ่นไว้ก่อนเนาะให้ได้รู้กันว่าการขอสัญชาตินิวซีแลนด์คืออะไร เพราะเกิดคนไม่เข้าใจอาจจะคิดว่าเฮ้ยมาอยู่ที่นิวซีแลนด์แล้วขอสัญชาติได้เลย ถือพาสปอร์ตได้เลยไม่ใช่นะ มันจะต้องเริ่มจาก resident ก่อน โอเค งั้นเดี๋ยวมาเข้าเรื่องเกี่ยวเรื่องการขอสัญชาตินิวซีแลนด์ จูนอะเคยได้ยินว่าคนไทยรุ่นเก่าๆเนี่ย ตอนที่มาประเทศนิวซีแลนด์เมื่อสมัยก่อนนู้นแบบ 20 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนั้นคือจูนยังเป็นแบบเป็นนักศึกษาอยู่เลยอะคือถ้าเกิดคนกลุ่มนั้นอะมาที่ประเทศนิวซีแลนด์เลยสิ่งแรกคือไม่ต้องขอวีซ่า คุณซื้อตั๋วเครื่องบินมาแล้วคุณผ่านตมมาสแตมป์มาคุณสามารถอยู่นิวซีแลนด์ได้แบบหลายเดือนเลยนะ แล้วในระหว่างที่คุณอยู่นิวซีแลนด์เนี่ยคุณจะทำงานก็ได้ แล้วถ้าเกิดคุณได้งานเขาออก job offer ให้คุณจะได้ work visa ก็ได้ คือมันเป็นอะไรที่แบบอยู่นิวซีแลนด์แบบได้ง่ายมากเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้วอะค่ะ ทีนี้มันก็มีคนหลายสัญชาติอะเนาะ รวมถึงคนไทยเองเนี่ยก็อพยพมาอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์กันเยอะ จนกระทั่งอยู่ช่วงหนึ่งอย่างที่บอกไม่แม่นระยะเวลาเนาะ อยู่ช่วงหนึ่งทาง Immigration ก็มีการเปลี่ยนกฎให้คนไทยเนี่ยต้องขอวีซ่าเข้าประเทศนิวซีแลนด์ ทีนี้มันก็เลยเริ่มมีการจัดประเภทของแต่ละวีซ่าที่จะเข้ามาแล้วไม่ว่าจะเป็นวีซ่านักเรียนวีซ่าทำงานวีซ่าอะไรก็แล้วแต่ ทีนี้กลุ่มคนไทยกลุ่มแรกเนี่ยที่เข้ามาเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยค่ะเขาก็ทำงานอาจจะแต่งงานหรืออาจจะอะไรก็แล้วแต่อยู่กันไปเรื่อยๆเนาะจนกระทั่งมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทางการเนี่ยเขาประกาศให้Resident หรือ PR เนี่ยจะไม่แน่ใจนะ เพราะตอนยุคนั้นมันอาจจะไม่มี Resident มันอาจจะเป็น PR เลยหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยเขาเป็นการประกาศให้ตัวเนี้ย Resident ตรงเนี้ยมาโดยที่ให้คนที่อยู่ที่นิวซีแลนด์อะ แล้วให้ไปลงชื่อ จูนไม่รู้ว่าอันไหนเกิดขึ้นก่อนนะเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนมันจะมีเหตุการณ์หนึ่งคือคนที่อยู่ overstay เหมือนอารมณ์ประมาณว่า immigration ต้องการล้างไพ่อะฉันพอจะดูได้แล้วว่ามันมีคน overstay อยู่ประเทศนี้เยอะมาก มันไม่ใช่แค่ประเทศไทยอย่างเดียวนะ คือมันหลายเชื้อชาติมาก งั้นฉันขอล้างบางเลย ให้คนเหล่านี้มาลงชื่อ แล้วเขาก็จะให้ resident ไป คนไทยหลายคนน่ะที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ได้วีซ่าตัวเนี้ยมาในช่วงนั้นด้วยเหมือนกัน แต่ก็มีคนไทยหรือว่าคนหลายเชื้อชาติเนี่ยบางคนน่ะไม่ได้เพราะว่าเขาก็มีข่าวแว่วๆมาด้วยความที่แบบว่ามันมีข่าวมาหลายด้านเนาะแล้วด้วยสมัยนั้นน่ะโซเชียลมันไม่ได้มีเหมือนสมัยนี้ มันก็ทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยทางการหลอกให้เราไปลงชื่อแล้วจะส่งเรากลับประเทศหรือเปล่า มันก็จะทำให้คนบางคนไม่กล้าไปลงชื่อแล้วก็พลาดโอกาสนี้ค่ะ อันนี้คือหนึ่งเหตุการณ์เนาะที่จูนฟังเขาเล่ามา ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์สำหรับคนที่ทำงานอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์น่ะอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนานเขาอะให้ไปเรียนหนังสือโดยการเหมือนประมาณว่า ให้จ้างครูมา แล้วก็แบบเซตกลุ่มเรียนก็ได้เนาะแล้วก็มาเรียนภาษาอังกฤษเรียนตามระยะเวลากี่ชั่วโมงอะตามที่เขากำหนดน่ะเรียนปุ๊บคุณได้ใบ cert มาคุณเอาใบ cert เนี้ยไปขอวีซ่า resident ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็คือที่มาของเรื่องราวสมัยก่อนเนาะที่ทำให้คนที่มาอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์สมัยก่อนเนี่ยสามารถขอ resident ได้ ทีนี้พอมาเป็นรุ่นจูนเนี่ยมันจะไม่มีเรื่องราวที่เขาเล่าและเพราะว่ามันเริ่มมีความยากขึ้น คนเริ่มมีการอพยพหรือย้ายมาอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์มากขึ้น แล้วเอาง่ายๆคือทางการเริ่มมีตัวเลือกแหละ มันไม่ใช่แค่คนไทยอย่างเดียวไงมันคือคนทั่วโลกเขาก็เริ่มอยากจะเลือกคนที่มีคุณภาพมากขึ้น ไม่ใช่มาเป็นแค่แรงงาน หรือไม่ใช่มาเป็นใครก็ได้เข้ามา ทีเนี้ยพอเขาต้องการคนที่มีคุณภาพใช่ไหมเขาก็ต้องแบบเลือกในเรื่องของqualification เกี่ยวกับเรื่องของใบ cert การเรียนจบคะแนนภาษาอังกฤษทำงานนานเท่าไหร่จ่ายภาษีเท่าไหร่ตำแหน่งงานอะไรเงินเท่าไหร่อะไรเงี้ยตรงเนี้ยมันเลยทำให้คนต่างชาติเนี่ยที่มาทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยแล้วแบบเหมือนเอาง่ายๆคือแบบ low skill แบบว่าเป็นงานแรงงานเนาะแล้วเงินอาจจะไม่ได้เยอะมากเนี่ยทำให้หมดโอกาสในการขอresident ที่ประเทศนิวซีแลนด์ทีนี้ คนรุ่นหลังๆเนี่ยอย่างเช่นรุ่นจูนเนี่ยก็ถ้าเกิดไม่ได้คิดอะไรเยอะเนาะก็โอเคมาอยู่แล้วก็มาทำงานไปเรื่อยๆเก็บเงินกันไป จริงๆอ่ะจูนอ่ะทันรุ่นสุดท้ายนะที่ขอวีซ่า work to resident work to resident คืออะไรโหรู้สึกแบบถ้าเกิดใครฟังอันเนี้ยจะต้องเลคเชอร์นะทำไมแบบศัพท์มันเยอะเหลือเกิน work to resident เนี่ยคือวีซ่าทำงานที่คุณทำงานครบ 2 ปีแล้วคุณจะได้ resident มันเป็นวีซ่าตัวเก่าที่ถ้าเกิดคุณมีคุณสมบัติครบเนี่ยไม่ว่าคุณจะเรียนจบ เลเวลเท่านั้น คุณมีภาษาอังกฤษเท่านี้ คุณมีอะไรตามที่เขากำหนดนะ1 2 3 4 5เนี่ยถ้าคุณมีปุ๊บคุณขอ work to resident ได้คุณถือ work to resident 2 ปี คุณได้ resident ทันที จูนเป็นรุ่นสุดท้ายที่สามารถขอวีซ่าตัวนี้ได้ แต่เพียงแค่ว่าตัวของเอกสารเนี่ยที่มันจะต้องขอเนี่ยมันมีเยอะมากๆ มันไม่ใช่แค่ว่าเออเราอยู่ที่นี่แล้วเรามีวุฒิมีดีกรีเรียนจบอย่างเดียว มันมีการ support อีกหลาย ๆ ด้าน ซึ่งพอเรามาเช็คแล้วเนี่ยคือตัวเราเองอะไม่พร้อมตรงนี้ เลยทำให้ตัวจูนเนี่ยโอเค ก็วางเรื่องนี้ทิ้งเอาไว้ แล้วก็ปล่อยให้วีซ่าตัวสุดท้ายที่จะนำพาเราเนี่ยไปเป็น resident ได้ ให้มันหมดอายุไปแล้วทำให้เราแบบไม่สามารถแบบสมัครวีซ่าตัวนี้ได้ ก็ปล่อยชีวิตทำงานเก็บเงินต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งประมาณเดือนกันยาเมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยทางนิวซีแลนด์อยู่ดีประกาศปั้งออกมา โดยที่ไม่มีใครรู้เรื่องนี้มาก่อน แล้วไม่มีใครรู้สึกว่าจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นอีก เพราะว่าเรื่องที่จูนเล่าให้ฟังเมื่อกี้นั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแบบ 10 ปีที่แล้ว 15 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ไม่มีเรื่องนี้มาตลอดเลย แล้วใครๆก็มองว่าการได้ resident เนี่ยเป็นเรื่องยาก จนกระทั่งเขาประกาศขึ้นมาว่า ให้คนที่อยู่ทำงานแล้วก็เรียนจบที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ 3 ปีขึ้นไปสามารถขอ resident ได้ หูฟังแค่นี้คือว้าวเลยนะ มันคือทำให้คนที่อยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยด้วยแบบว่า skill ไม่ได้สูงมากนัก ไม่ใช่เป็นระดับวิศวกรแพทย์หรืออะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่ามีความหวัง แล้วก็เห็นอนาคตที่จะอยู่ประเทศนิวซีแลนด์ได้ยาวๆ เนี่ยค่ะ แล้วพอจูนไปคุยกับคนรุ่นเก่าๆเนี่ย คนรุ่นเก่าๆก็บอกว่าเออไม่คิดว่าทาง Immigration อ่ะจะปล่อยกฎเหมือนแบบ one off resident อย่างเงี้ยออกมาอีก เพราะว่าเขาไม่ได้ปล่อยมานานมากแล้วด้วยนโยบายของนายกคนปัจจุบันนายกหญิงนะคะ เขาค่อนข้างชัดเจนเลยว่าเขาไม่อยากได้ต่างชาติมาทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์แบบยาวๆหมายถึงว่าต่างชาติที่เป็นใน skill แรงงานอะเนาะ เพราะว่าเขามองว่าเขาอยากที่จะผลักดันให้คนนิวซีแลนด์ทำงาน ทีเนี้ย skill พวกจูเนี่ยที่มาทำงานเนี่ยก็จะอารมณ์เหมือนมาแล้วก็มาเก็บเงินแล้วก็กลับไป แต่พอมีวีซ่าตัวนี้ออกมามันเลยทำให้ทุกคนเริ่มมีความหวังค่ะ ทีนี้ถามว่าเฮ้ยแฟร์กันไหมล่ะแล้วคนที่เขามี high skill อ่ะเขาจะยังไงเขาก็สามารถขอวีซ่าตัวนี้ได้ด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดสำหรับคนที่ high skill เนาะแต่อยู่ไม่ถึง 3 ปี คุณได้มีเงินแบบตามที่เขากำหนดอะซึ่งเงินเขาสูงกว่าพวกเราอยู่แล้ว มันบวกกับงานของเขา เขาก็สามารถขอวีซ่าตัว one off resident ตัวนี้ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ เขาไม่ต้องไปรอ 3 ปี หรือเขาไม่ต้องไปรอเก็บแต้มอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คืออันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเนาะที่จูนอะเคยได้ยินคนสมัยก่อนอะเล่ามา แล้วก็ไม่คิดว่าเรื่องเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นกับรุ่นเราด้วย ก็สถานะจูนตอนนี้ก็คือรอผลวีซ่าตัวนี้ค่ะ ตอนนี้จูนน่ะยื่นเอกสารเพิ่มเติมเข้าไปแล้ว Immigration ได้ส่งอีเมลขอเกี่ยวกับเอกสารไปแล้ว ก็รอนะคะ หวังว่าจะได้วีซ่าไม่นานจนเกินไป เพราะว่าก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกัน ถ้าเกิดเราได้วีซ่าตัวนี้อะมันจะทำให้เรามีไอเดียที่จะทำอะไรก็ได้ที่ประเทศนิวซีแลนด์มากกว่าวีซ่าทำงานที่เราถือทุกวันนี้ค่ะ โอเค จูนก็หวังเป็นอย่างยิ่งเนาะว่าเรื่องราวที่จูนเอามาเล่าเนี่ยมาบอกต่อให้ฟังวันนี้ก็จะเป็นไอเดียดีๆสำหรับคนที่อยู่ที่ประเทศไทย หรือคนที่มีความรู้สึกว่าอยากจะย้ายมาอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเรามารุ่นหลังๆเนี่ยเราจะพอมีความหวังที่จะได้ resident ไหมถ้าเราไม่ได้มาในพวกแบบว่ามีครอบครัวแต่งงานอะไรเงี้ยเรามาทำงาน เรามาเรียนเราจะมีความหวังตรงนี้ไหมจูนไม่ได้อยากจะขายฝันนะ แต่จูนอยากจะบอกว่ามีหวังค่ะ อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งคิดว่า เออเราอะเป็นรุ่นท้ายๆเราอะเพิ่งมา เราอาจจะไม่ได้อะไรเหมือนอย่างคนสมัยก่อนเขาได้ จูนเป็นคนหนึ่งที่เคยคิดแบบนั้นค่ะ แล้ววันนี้จูนก็แบบได้ประสบเรื่องราวเหล่านี้ด้วยตัวเอง ก็เลยอยากจะส่งต่อเนาะเรื่องแบบนี้ให้ฟังกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่คิดอยากจะย้ายมาอยู่ที่ต่างประเทศค่ะ โอเคกันก่อนจากกันไปนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปจนจบจูนก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ขอฝากกันกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์กดอะไรก็ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้จูนด้วยค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะใครอยากให้จูนมาเมาท์มอยเรื่องอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ